สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกคนทุกผ่อนลูกกรมได้ยังมากินปลาที่โตเฉพาะจังหวัดสุวรรณนลาบเป็ปมปบเบดมันบูดเด้อมาใครไว้นี่เด้อจะมาอัดไว้มันบูดเด้อมันห่อนไปป้อนเข้าตู้โลดอ,อากาศนะห่อนไปป้อนเข้าตู้เย็นไปโดไล,ลดไก,ก่ไก่ให้น้ำเด้อลูกกรมจะเบิ่งสวนในห่านเด้อ อ้าวไปซื้อยังสนะอ้าวซื้อยังสนะซื้อคองบ่พ่อเสร็แล้วยังสนซิลิโคนน็อตแนวครอบเข่าฮะเอาแบบย่างเข่าสบายดีอยู่บ้านสวนปลูกนองนาพี่น้องฮะ ยังแนวขอบนะเออแล้วกาสิไปเบิ่งเอาใหม่อย uh> ่ย mm ังเลยฮันเดย์ตัวขีดนะค้ามันมันบ่ได้บ่ออากาสิมาธาสีเอาใหม่โซล่าใส่ตัวขีดนะเดย์มาใส่ทางหนามานเดย์ เอาโตเอาโตเข้าบ่ออะนะบ่อบอแอนล่องบ่อเออเออเออโอ้หัวบอ่อใครเนาะสตาร์ทโหลดเลย <c oughs> ของบ่อพอพี่น้องก็ได้ไปอีกคือเกา่าคือเกา่า <c oughs> หาลุงกลมก่อนแล้วเอิน้น มื่อนี้กะส,สีประหลับข่าวดีน้าพี่น้องข่าวดีจากคุณป้าใจดีทางเมืองนอกพี่น้องจ้ะเนาะเปินผาเงินมาหเห็ดย่างแน่ได้จังเบิงน้ำกันพี่น้อยงยวได้เงินจังมาสรุปเนาะพี่น้องว่ามีฐานได้แน่ที่สุกดีพี่น้องจ้ะขอบคุณละลายเดอ้อคุณป้าอยูด่ดีไม่แห้งให้มันให้เงินให้ลำเลยด้วยเด้อคุณป้าเป็นไงจะดีทุกคนทุกฐานคือกัน บ่กินข้าวกันยังฮะลูกไซละอลุงก่มพี่น้องเขาเพิ่นถากมาให้เท่าใดพี่น้องจักเบิ่งนํากันเนาะพี่น้องเนาะอ่า FC เพิ่นว่าบางคนก็ว่างามบางคนก็ว่าบ่งามเด้อพี่น้องมักไทยมักมันพี่น้องเอยบ่ว่ากันติสมมาได้พี่น้องบ่มักสีบ่งามสีบ้านบ่าวดาวงาม น่ารักนะสีบ้านเจ๊สายไม่สวยบัว่ากันพี่น้องหม,ม,มักไข่หมักมันเนาะอีกอยาก่างเท่ากับเถาแล้วเป่นเด็กพี่น้องกับสีเอาซีเสาเสาเถาเนี่ยเสา,สาแต่มันเบิ่งบ่เบื่อได้พี่น้อง <c oughs> มฟอร์ดแท็กเป็นหมกักกสีไข่คิ้วมัน,นพี่น้องแต่ว่าสีไม้เซลาตัวแอมนะแอมแอมดังนะพี่น้องเขาเป็นคนเลือกพี่นอ้องจ้าเท่ากับสามสิบห้าสามสิบหกเลยเนาะพี่น้องพอรีดแท็กกับสามสิบแปดสามสิบเก้า ปูเถ้ามันก็เป็นในเนียพี่น้องคือใบรุ่นเศร้าปลายแน่นาะพี่น้องกะซีอาแบบเจิดจ่าแน่ยเฮ้ยมาแล้วแต่อะไรพี่น้องบวกเกี่ยวดอกเนาะแล้วแต่หมักปายหมักมันอุ้ยสี่ญญปีหม้อยังอายุเถ้าบ่เถ้ามวยขี้ผุ่นได้นี่ <c oughs> <c oughs> ลุงเสี่ยวสิผาซื้อนะ้ำมันดูดจากเหลืองของเหลืองโอ้ยพี่น้องเอ้ อาจารย์อุ่มไก่ไปพี่น้องเพาะกันอยู่พุ่นหรือว่ามาเพาะอยู่พี่พี่น้องเอ้ยวันนี้กะไปหับข่าวดีแหละมาไหนก็นได้ข่าวดีสาบายดีอีกรอบท่านผู้ชมเจ้าลังหนาอยู่เว้ยม็มอเเขาปไก่ไก่เฮ้ยผักไก่เนี่ยจันพี่หลุดไม่ยิ <laughs> ่งใหไปชนะเออไปโด่งแ <laughs> ้ว <laughs> เมื่อเช้านี่ก็ะผักดองพี่น้องมีดองเกิดขึ้นกับท่านฮันมางมมืดมาบอกพี่น้องเลยดองอ้ายของพอดองมัดเป็นก็เอามาีอะไรปีแล้วเนาะก็กินดองมาบอกฮักับผู้ดีบายพี่น้องผักไปน้ำแมงขึ้นก,ก็เจดามหนึ่งร้อยบาทเจเคีย์ก็ทูมามาเฮาไปซอยให้เกิดในผูได้ีบายก็เลยวะข้าอื่นเพื่นเออแหลแต่ว่าเออเล่นๆกันนะยายเขียวไอ้พี่นอ้าานอ,งาานองไปพอปพก,กันอยู่ต่อหนา้าหรือว่ากลับมาพี่น้องเลยได้เฮือนเนี่ย เพื่อนใหม่แม่อาเต้พี่น้องเห็นอยู่บอซีเฮามารีวิวแต่เฮาบอได้มาพี่น้องบอได้บอได้บอดบดี้กะมาพี่น้องเอ้ยประกาศร,รีวิวกันได้แต่ว่ามาในห่านมาเกือบทุกมือพี่น้องทั้งมาเส้นทั้งมาสื่อห่านบ่าวบอยบอมี่กแกลเลนกันมาพี่พี่น้องเอ้ยสื่อพูนสื่อพี่พี่น้องสื่อซอยเบิร์ดกอะดองนะอืมอ่ะบอกเป็นลายละล,ลายพี่น้องเอ้ยบอกกันต่อหน้าเด้อ ดีใจพี่น้องเลยดีใจะภูมิใจที่ได้มีวันนี้กราบขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณถูกกำลังใจถูกคอมเมนต์คำติชมขอบคุณผู้ใหญ่จะดีทุกคนถูกฐานก็จะเริ่นลุงเรื่องให้รลำให้ด้วยให้ยู่ดีมีแห้งกิจการงานหุงเฮืองเดอ้อปังปังเดอ้อมองเก่าเวลาเดิมพี่น้องตัดยนกแท้ นอดกับบะมี่พี่น้องทามซองห่านเลยมาฮอดแล้วพี่น้องได้แต่ไม่เขาเอิ่นใหม่ยังเไยไม่ละแนงไม่ไม่ละแนงบอไม่ละแนงนอดอ่ะทุ่งเขาได้นะเออที่ที่บามั้งนี่อันนี้นอดอันนี้ก้อยเดี๋ยวรอดาเจ้าแ้วมีบานเท่าไรเลยก็จักลอดชักลอดบานเท่าไรบานวงตประตูนะ ขนาดสดเมตรหนึ่งเมตรเตาแม่สิเตาหนึ่งร้อยหกร้อยไม่เลี้งไม่แดงทามอีกได้พี่น้องทามได้ไห้เอ็งพี่น้องทามทามเพิ่นเบิ่งพี่น้องว่ะเลืประตูเขาเบืร์นใหญ่พี่น้องเออในเขาเออไล่ยังเบานี่นี่สื่อมันนะฮะเป็นแทนเดียวทามเบิ่งราคาเบิ่งพี่น้องเลย บไล่ตัวนี้ลายมต์นะโอ้ลายมต์อันนี้ข้าเจ้าประธานแกสลักมต์มต์เรียบเนาะไปห้องบาดาผันมีมน์มังกรกันหมูอินซีเออเฮ้ยบบนีงามว่ะเฮบนีเนี้พูึงเค คองวาราคู่หมื่นสองพี่น้องอันนี้เจ็ดปัญหา 7, โอเคเนี่ยทามราคาวายชีสือพี่น้องจา้าโดยะว่าวงกบพกัมาสืบอนันพลนี่แหละพี่น้องมดสองหมื่นกว่าบาทมีมาลายลักหลากหลายอย่างอะไรเัวเป็นลายนไหมแต่ใหม่มเลยพี่น้องจา้าล,ลายพี่น้องเลย ตามนะค่ะว้แต่ว่าบ้านน้อยนาะแยกเคี้ยวเป็นไห้เส้นพี่น้องเรื่องของเรื่องเด้อบ้านน้อยหน้าต่างปลาตัวนี้คือสิแพงเนาะอ้าวมึงนี่เฮ้ยคืองามเลยบอกหอมกราบเป็นวงเนี่ยว่าแล้วก็มันมีหนกอินทรีแล้วก็มีมีพญานาคนั้นเป็นวงมลเวลาหมัดเขากันนะเวลาเขางับเขากันนะแบบมีแล้วงามแบบมีแล้วงามเด่นเลย เขาเห็นเป็นขู่เป็นขู่ไปเลยปาดีนี่พอมึองตัวนี้งามเฮ้ยตัวนี่งาม <c oughs> นี่ตัวถ่ายเนี่ยมังกรน,น่ะ <c oughs> งามเมือนหนึ่งเออโดยโดยโดยซ้ำนี่ะของเจ้าวงกบตัวย่อโอ้ยหักรกระแทกเออวงกบห้าวานะ แม่แม่ถ้าติวอยู่โอ้โหโดยมากเลยเห็นน้องเข้าไปตรงเอู้หูโดยโดยเดี๋ยวสิไปซื้ออันน็อตอีกพี่น้องทานไปแต่ละห่านมันบ่มีพี่น้องสั่งกระซีห่านนึงน็อตห่านนึงใหม่ยังเกาะห่านนึงเฮ้ยใหม่ยังเกาะอันนี้นะใหม่ยังตัวเนี้ยไม่นานแน่เดี๋ยวสิไปซื้อเอาอีกห่านนึงลบไปอีกพี่น้องเลยน็อตนะได้จังซีไปสรุปข่าวดีอยู่ทึงรถนะพี่น้องว่าได้จักรลอยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสังกะซี่นะ เบิร์อัน480นะพี่น้องเห็นอยู่บ่เกาะนึ่งอ,นะอันนี้ก็คือใหม่สิไปใส่ทั้งเทิงสิไปทาสีขาวเอาพนะี่น้องนี่เป็นสีดำมาถ่ายโมวิสหรอ ไปเคยมาฮะไปเคยมาเมินน่ะพี่น้องสามหานสี่หานแล้วเด้อพี่น้องบ่มีไม่ขอบเจขอบขางยางเป็นยางสั่งมาพี่น้องเลยแต่ว่าบ่หู้คอนเสิร์มันน้าสั่งก็ได้ยปาตีแล้วตอนนี้นะโอ้ยนี่สั่งก็เลยให้พอดีแท็กซเนี่ยสละมาเนาะน็อตกับบอมีพี่น้องเลยน็อตสังกะสีไม่ไม่อีกยังพอดีแท็กไม่ ฮะาาก็ได้แต่สองอย่างส่วนหนอดกับอน,นันบ่ได้มันมีสี่อย่างพี่นอ้องขึ้นมาซื้อมานี้นะหนอดกระทามซ่องห่านกับบะมีพี่น้องจ้าสามไหมทามสาม,ามห่นห่นที่สี่ห่นนี่โอ้ยพี่น้องอ้พอกันขีปนาด้อจ้าก่อนอื่นขอบคุณคุณป้าเจดีทางเมืองนอกที่มีตาเนาะมีตาครอบครัวเฮ้าก็ให้ขึ้นจะเลร่นุ่งเรื่องลำรวยลำรวยมันเยืนมันเยืนเด้อคุณป้าเด้อปูใหญ่เจดีทุกคนคือกัน อายุหมันควนยิน,นลกไกยไข่เจ็บบอมาไก่เดอ้อสาทุสบายดีพี่น้อง